อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรอมฎอนการีมนะครับกับรายการรอมฎอนไทม์ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เป็นพี่น้องมุสลิมแน่นอนล่ะครับณวันนี้เราเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐแล้วนะครับท่านผู้ชมครับรอมฎอนมีความสำคัญอย่างไรกับพี่น้องมุสลิมและถ้าหากว่าเราเข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้วเราควรจะต้องปฏิบัติอย่างไรใครบ้างล่ะครับที่อยู่ในเงื่อนไขของการที่จะต้องปฏิบัติในเดือนรอมฎอน ประเด็นเหล่านี้นะครับเป็นประเด็นสำคัญที่ผูกพันกับชีวิตของพี่น้องมุสลิมและวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันถึงประเด็นต่างๆนะครับในช่วงต้นเดือนรอมฎอนอย่างนี้วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากนักวิชาการท่านอาจารย์ซอบรี นภากรครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการตอนนี้เป็นช่วงต้นของรอมฎอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะมาปูพื้นก่อนซึ่งแน่นอนพี่น้องมุสลิมอาจจะเข้าใจแล้วล่ะนะว่ารอมฎอนมีความสำคัญอย่างไรแต่ว่าอยากจะให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ครับ ยินดีครับผม
ความเป็นพี่น้องมุสลิมกับรอมฎอนมันมีความสำคัญอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับบิสมิลลาฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินารอซูลิลลาฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลา ท่านอาจารย์สมานนะครับแล้วก็ท่านพี่น้อง รอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการทำอิบาดะห์ก็คือการสักการะต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ใน หลัก5ประการที่เรียกว่าเป็นรุกลอิสลามนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการที่มุสลิมเนี่ยจะต้องมีการถือศีลอดนะครับโดยเงื่อนไขนะครับที่
ครับ อืม
นักวิชาการได้บอกเอาไว้นะครับก็คือว่าผู้ที่เป็นมุสลิมนะครับ
ครับ
มีสติสัมปชัญญะ
อืม
นะครับแล้วก็มี เรียกว่าอายุนะครับเข้าขั้นบรรลุศาสนภาวะ
ครับ
นะครับรวมถึงการไม่มีอุปสรรคนะครับอย่างเช่น ไม่ได้ติดในเรื่องของการเดินทางนะครับไม่ได้ติดในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
อ่า ครับ
มีความสามารถในการที่จะทำอิบาดะห์ตรงนี้นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอกฮะท่านผู้ชมครับ รอมฎอนมีความสำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพี่น้องมุสลิมเนี่ยที่มีความจำเป็นจะต้องถือศีลอดเป็นสภาพบังคับทีนี้เงื่อนไขของใครบ้างที่เข้าจะต้องมีความจำเป็นจะต้องถือศีลอดอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปเบื้องต้นนะฮะต้องเป็นมุสลิมแน่นอนนะอาจารย์
ครับ เป็นมุสลิมครับผม
พอในเคนบาเล็ก
ครับผมอาเกนบาเล็กก็คือการ
ครับ
บรรลุศาสนภาวะนะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่บรรลุเนี่ยก็คือสามารถที่จะถือศีลอดได้
อ่า อ่าฮะ อ๋อครับ
เพียงแต่ว่ายังไม่เข้าเกณฑ์บังคับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือผู้ที่จะต้องมีความสามารถนะครับ
สามารถนี่หมายถึงยังไงอาจารย์
หมายถึงว่าในแง่ของสุขภาพนะครับสามารถที่จะอดข้าวอดน้ำได้ในศาสนาเนี่ยก็จะไม่มีบทบัญญัติไหนที่บังคับเกินกว่าความสามารถของบุคคลนะครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า
ครับเกณฑ์ อ๋อครับผมครับ อืม ความสามารถ ครับ
ลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุซาฮา
อืม
นะไม่มีชีวิตใดจะถูกบังคับยกเว้นแต่ตามความสามารถของตนเองเท่านั้นนะครับ
อืม ครับผมอาจารย์ฮะในเงื่อนไขที่อาจารย์ได้พูดถึงเมื่อสักครู่ผมได้ยินอาจารย์พูดว่าถ้าสมมติว่าในกรณีของคนเดินทาง
ครับ
ด้วยอันนี้จะเข้าเงื่อนไขไหมครับอาจารย์และเข้ายังไงเดินทางขนาดไหนแบบไหน
ครับผม
อืม
ในส่วนของการเดินทางเนี่ยคือศาสนาบอกว่าถ้าเราอยู่ในสภาพของผู้ที่เดินทาง
ครับ
นะครับก็ณวันนั้นนะ
อืม
ณสภาพที่เราเป็นคนเดินทางเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องถือศีลอดนะครับ
อ่าครับ
คำว่าไม่จำเป็นหมายถึงว่าถ้าเราเลือกที่จะถือศีลอด
อืม
ก็สามารถที่จะถือได้
ทำได้อืม
ใช่ครับผมระยะทางที่จะถือว่าคนคนนั้นเป็นคนเดินทางเนี่ยนะครับก็เป็นระยะเดียวกับระยะละหมาดหมายถึงว่า
ครับ
ประมาณสัก80กิโลนะครับ
อ่าครับแต่ถ้าหากว่าเราเดินทางแล้วสามารถที่จะถือศีลอดได้
ก็ยิ่งดีครับ
ก็ได้นะครับ
ก็ยิ่งใช่ครับ
ก็ยิ่งดีอาจารย์ครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะ สุภาพสตรีนะที่ติดเงื่อนไขที่ไม่สามารถถือศีลอดได้อันนี้ก็จะมีเงื่อนไขตัวนี้เช่นเดียวกัน
ครับผม เช่นเดียวกันครับคือสุภาพสตรีเนี่ยก็จะมีเข้าในเรื่องของภาวะปกติที่มีในผู้ชายก็คือเรื่องของการเดินทางนะครับเรื่องของการไม่สบายแต่ก็จะมีเพิ่ม
ครับ ครับ อืม ครับเงื่อนไขเดียวกันหมดครับมีเพิ่ม
แต่จะมีเพิ่มเข้ามาในส่วนของรอบเดือนนะครับ
อืม
<coughs> การถือศีลอดเนี่ยจะใช้ได้ก็คือทั้งวันนะครับตั้งแต่เข้าเวลายันออกเวลาเนี่ยต้องไม่มีรอบเดือนปรากฏเลย
อืม อาจารย์ฮะหลายคนอาจจะบอกว่าผมไม่รู้ว่าเข้าเงื่อนไขที่อาจารย์ได้พูดไหมคือเรื่องความสามารถเช่น โอ้ฉันต้องทำงานก่อสร้าง นะฮะมันหนักเหลือเกินวันวันหนึ่งเหนื่อยถ้าไม่ได้ทานอาหารมันฉันบวชไม่ได้เลยอะไรแบบนี้มันถือว่าอาจารย์มีข้อแนะนำยังไง
ข้อแนะนำก็คือว่า
ครับ
สภาพลักษณะนั้นเนี่ยมันคือการเหนื่อยในลักษณะที่มันก็ถึงชีวิตได้นะครับอาจารย์สามารถที่จะถึงชีวิตได้แต่ว่าให้หลักคิดอย่างนี้ครับก็คือว่าการเข้าสู่เวลาของการถือศีลอดเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับครับ อ่าฮะ
เราจำเป็นที่จะต้องเข้าวันในฐานะผู้ถือศีลอด
อ่าครับ
นะครับทีนี้พอเวลาทำงานไปเนี่ยแล้วมันรู้สึกว่ามันแย่จริงๆมันถึงจุดจริงๆนะครับมันจะต้องคิดหน้าคิดหลังและชีวิตฉันจะเอายังไงดีเนี่ยนะครับ
อืมอืม ครับ อืม อ่าอ่าอ่า
ก็อันนั้นคืออนุญาตให้มีการละศีลอดได้
อืม
นะครับ
เงื่อนไขของเขาที่จะหยุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ดีนะครับหรือทานยาทานอะไร ต้องให้หมอวินิจฉัยใช่หรือไม่หรือว่าตัวเขาเองสามารถที่จะวินิจฉัยตัวเองได้ อันเนี้ย
ควรจะต้องเป็นแพทย์แล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือเป็นแพทย์มุสลิมอันนี้คือจะดีที่สุดเลยนะครับก็คือมีการยืนยันมาว่าลักษณะแบบนี้
ครับผมอ๋อ ครับ
การถือศีลอดจะมีผลต่อสุขภาพต่อการรักษาต่อแนวทางการรักษานะครับอาจจะไม่ใช่ว่าไม่หายเลยแต่อาจจะ
อืม อืม
ร่นระยะเวลากลายเป็นว่าการจะหายเนี่ยมันถูกร่นออกไป
อ่าครับผม ครับผม
นะครับลักษณะนี้ก็จะเข้าเงื่อนไขไม่จำเป็นที่จะต้องถือนะครับแต่ว่าอย่าไปคิดเอง
เรียกว่า อย่าไปคิดเองนะฮะใช่ฮะก็คือไม่ใช่ว่ามีอันตรายถึงชีวิตไม่ใช่
นะต้องปรึกษาแพทย์นะครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันอาจารย์อีกนิดนึงก่อนจะจบรายการในช่วงนี้
ครับ
ผู้ที่เราบอกแล้วเงื่อนไขเมื่อสักครู่เขาไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาต้องถือใช้หรือว่าต้องมีเงื่อนไขอะไรที่จะออกมาชดเชยการถือศีลอดของเขาที่ขาดไหมครับอาจารย์
ครับผมถ้าเกิดว่าเป็นการเจ็บป่วยธรรมดาทั่วๆไปนะครับ
ครับ
เราก็ไม่ต้องถือศีลอดณวันนั้นนะครับเราก็ทดมาแล้วก็ไปถือศีลอดนอกเดือนรอมฎอนโดยที่ไม่จำเป็นต้องชดใช้อะไรนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ยกเว้นว่าโรคนั้นเนี่ยเป็นโรคที่จะต้องกินยาตลอดชีวิตเลยนะครับเป็นโรคที่ไม่หายแล้วนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ให้
อ่า ครับผม
จ่ายเป็นอาหารนะครับเป็นอาหารหลักบ้านเราก็เป็นข้าวสารนี่แหละครับ
อ๋อครับ อือฮึ
นะครับจำนวน1มุด
ครับ
1วัน1มุด1มุดก็คือเท่าไหร่ครับ1มุดก็คือประมาณตี
อือฮึ
เยอะๆเลยก็คือ 6ขีด
ครับ 6ขีดครับ
นะฮะ6 ขีดประมาณนั้น6ขีดกว่าๆ7ขีดยิ่งดีนะครับ
ครับฮะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขอันนี้เนี่ยอาจารย์ที่ว่า1มุด1มุดเนี่ยออกวันต่อวันเลยไหมดีกว่าไหมหรือว่าไปทีเดียวเลยสุดท้าย
สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับคือวันต่อวันก็ได้แต่ต้องให้เหตุเกิดก่อน
อ๋อครับ อืม อือฮึ
หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเรารู้แล้วว่าเราเป็นโรคที่ไม่หายเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ยังไม่มาถึงเลยเราก็จ่ายของพรุ่งนี้ไปก่อนอันนี้ไม่ใช่นะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ต้องมีเหตุเกิดก่อนคือ
อืม
วันนั้นแล้วก็จ่ายของวันที่เพิ่งผ่านมาแล้วก็
อืม
วันต่อวันแบบนี้ได้โดยจ่ายย้อนของวันนี้หรือของเมื่อวานได้นะครับหรือจะรวบไปทีเดียวเลยอันนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับ อืม ครับผมครับ
ให้กับคนยากจนนะครับ
ครับ อาจารย์ฮะท่านผู้ชมครับเรารู้อยู่แล้วว่ารอมฎอนเนี่ยมีความสำคัญมากแต่ถ้าหากในกรณีที่คนที่เป็นมุสลิมแล้วเข้ามาในรอมฎอน เขาทำให้รู้ไม่ชี้ไม่สนใจไม่อะไรเลยอาจารย์ จะเป็นยังไงฮะนี้
โอ้อันนี้ก็เรียกว่าเป็น มันมีหลายระดับนะครับอาจารย์คือระดับของการไม่สนใจชนิดที่ว่า
ครับ
รอมฎอนกับนอกรอมฎอนเนี่ยคือเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
นะไม่มีการถือศีลอดไม่อะไรเลยเนี่ยอันนั้นก็จะถึงกับมีความผิด
ครับ อืมครับ
นะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะถือศีลอดของเขาก็คือว่าก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำ
ครับ
นะแต่ว่าอย่างอื่นก็เหมือนเดิมหมดเคยทำอะไรยังไงก็คือเหมือนเดิมหมด
ฮะเข้าใจฮะฮะ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่า ปล่อยโปรโมชั่นหลุดลอยนะครับ
หลุดลอย ฮะ
คือถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ยพอเวลาเรามีโอกาสที่จะทำกำไรเนี่ย
ครับ
เขาก็จะกระโจนเข้าไปเพื่อหากำไรนะครับแต่ว่าคนลักษณะนี้ก็คือปล่อย
อืมอืมอืม ครับ อื
ไปแล้วก็ไม่สนใจว่าตนเองนั้นจะได้กำไรอย่างไรนะก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนลักษณะนี้
ม อื ม ครับ ผมเพียงแต่ว่าให้เป็นพฤติกรรมของการถือศีลอดเท่านั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ฮะอันนี้อันตรายนะท่านผู้ชมครับไม่ว่าท่านผู้ชมหรือผมก็ตามนะต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่ารอมฎอนเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติในเรื่องของการถือศีลอดทั้งร่างกายและจิตใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงรอมฎอนการีมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมสมานงามขนงผู้ดำเนินรายการและท่านอาจารย์ซอบรีนภากรคงต้องลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ใจด้วยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์